สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เชียร์มันสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับทั้ง สาม ลิงก์ด้านล่างนะฮะโอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็มีข้อมูลในเรื่องของความพร้อมก่อนเกมนะครับจากปากของเอริกเทนฮากนะซึ่งล่าสุดครับเอริกเทนฮากเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยเรื่องของความพร้อมของมาคัสแรชฟอร์ดหรือว่าความฟิตของแรชฟอร์ดนั่นเองนะครับก่อนเกมที่เราจะพบกับนิวคาสเซิลในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับคือเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแรชฟอร์ดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ได้มีการถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษนะฮะในโปรแกรมรอบคัดเลือกหรือว่ารอบที่อังกฤษเนี่ยเจอกับอิตาลีแล้วก็ยูเครนนะครับพอกลับมาสโมสรเนี่ยนะฮะเทนฮากก็ได้มีการอัปเดตล่าสุดก่อนเกมนะครับว่าก็มีความหวังที่ดีนะเนื่องจากว่าแรชฟอร์ดเนี่ยมีการแยกซ้อมเดี่ยวได้แล้วนะครับแล้วก็คอยรักษาการบาดเจ็บไปในตัวด้วยรวมไปถึงวันนี้ทางแรชฟอร์ดได้มีการลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับแล้วก็มันยังพอมีเวลาเรื่องของการที่เราต้องเช็คกันให้มันแบบถี่ถ้วนนะก่อนที่จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับความพร้อมของแรชฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับดูจากทรงเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับแรชฟอร์ดนะฮะอยู่ที่ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะจับส่งลงเล่นเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของอนาคตของแรชฟอร์ดทางเทนฮากก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่หรือว่าอนาคตของเจ้าตัวเนี่ยทางสโมสรเนี่ยมักจะไม่มีการพูดเรื่องของสิ่งเหล่านี้ออกผ่านสื่อนะครับมันเป็นกระบวนการดำเนินการภายในสโมสรนะครับตอนนี้ทีมภาพรวมโฟกัสเกี่ยวกับเกมที่อยู่ข้างหน้าเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องของอนาคตการวางแผนเกี่ยวกับการต่อสัญญาต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของเบื้องหลังเรื่องของเอเย่นแล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์นะครับที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับก็ข้อมูลประมาณนี้นะฮะส่วนในรายของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับทางเทนฮากก็ได้มีการกล่าวนะฮะว่ามาร์ซิยาลลงซ้อมตามปกติแล้วก็ซ้อมมาราวๆสองสัปดาห์ได้แล้วนะครับกลับมาลงซ้อมนะประมาณนั้นนะครับซึ่งก็เชื่อกันได้ว่าเขาเนี่ยมีชื่ออยู่ในทีมสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะครับก็ confirm ตามนี้เกี่ยวกับกองหน้าที่จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากบอลเวคอร์นะครับส่วนในเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตหรือว่าในช่วงซัมเมอร์จะมีโอกาสไหมที่จะมีการซื้อศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาแล้วก็เรื่องของแม็กโทมิเน่เนี่ยนะฮะมาในเรื่องของแม็กโทมิเน่ก่อนแล้วกัน แม็กโทมิเนเนี่ยทำประตูได้ในเกมทีมชาติแล้วก็เป็นการกดสกอร์ที่สวยงามทั้งสองเกมเลยนะครับนักข่าวก็ถามครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตำแหน่งแม็กโทมิเนหรือเปล่าซึ่งเทนฮากก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าแม็กโทมิเนเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็เล่นได้แบบหลากหลายบทบาทชัดเจนก็คือเขามีความสามารถในการทำประตูนะฮะแต่ในมุมมองเขาเนี่ยแม็กโทมิเนคือมิดฟิลด์นะครับถึงแม้ว่าจะมีการจบสกอร์ที่ดีก็ตามจากเกมทีมชาติแต่ว่ามุมมองของเทนฮากก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเลือกหรือว่าเรื่องของการจบสกอร์ตัวผู้เล่นที่จบสกอร์รวมไปถึงคาบเกี่ยวในส่วนของซัมเมอร์ที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับเคนหรือโอซิมเฮนรวมไปถึงศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาเนี่ยเทนฮากไม่ได้แบบบอกตามตรงนะแต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทีมก็มีนักเตะที่สามารถทำประตูได้อยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นบรูโน่ก็สามารถทำได้เจดอนซานโชมาร์ซิยาลแม็กโทมิเนก็สามารถทำได้อันโตนี่บอบบี้คอร์สอะไรประมาณนั้นครับที่สามารถทำได้แรดฟอร์ดด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายคนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของอนาคตเนี่ยยังไม่สามารถตอบได้ครับทีนี้ครับเรื่องราวต่อมาที่มันเกี่ยวโยงกับแม็กโทมิเนอีกเรื่องหนึ่งครับโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังเนี่ยก็ได้มีการอ้างว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของสกอตต์แม็กโทมิเนแล้วก็วิกเตอร์ดิเดเลฟในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมอย่างหนักนะครับในรายของแม็กโทมิเนเนี่ยมีข่าวว่านิวคาสเซิลให้ความสนใจแล้วก็เป็นตัวเต็งนะฮะมีนิวคาสเซิลมีเวสต์แฮมนะครับที่เป็นตัวเต็งในการให้ความสนใจนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยช่วงนี้มีข่าวกับแม็กโทมิเนหนักมากๆนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งก็คือลินเลิฟครับที่กำลังมีข่าวกับอินเตอร์มิลานแล้วก็แอตมาดริดนั่นเองนะครับจริงๆมีข่าวกับอินเตอร์เนี่ยตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะฮะแล้วก็ซัมเมอร์นี้ก็มีโอกาสนะครับก็รวมไปถึงแม็กโทมิเนด้วยนะฮะทีนี้ทางเอริกเทนฮากก็จะมีการพิจารณาแบบเป็นจริงเป็นจังอีกรอบหนึ่งแหละในช่วงซัมเมอร์ครับว่าจะพิจารณาการปล่อยไปเลยไหมหรือเก็บเอาไว้ใช้งานเองต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยจากหลายสื่อนะครับณตอนนี้ตามที่ผมได้ดูข่าวเนี่ยก็คือมีโอกาสสูงครับที่เอริกเทนฮากจะมีการพิจารณาการปล่อยตัวนักเตะเหล่านี้ครับเพื่อเป็นการเปิดช่องว่างหรือว่าเปิดทางให้กับนักเตะรายใหม่เข้ามาที่เอริกเทนฮากต้องการนะครับเปลี่ยนถ่ายแหละพูดแบบตามตรงนะฮะส่วนประเด็นเกี่ยวกับลุคชอนะครับลุคชอเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างไรนะฮะดีแอตเลติกมีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่าลุคชอเนี่ยได้มีการบรรลุข้อตกลงที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปอีกเป็นระยะเวลาสี่ปีด้วยกันนะครับก็หลังจากที่มีการพูดคุยกันมาเป็นเวลาสักระยะหนึ่งได้ละหลายเดือนติดต่อกันแล้วนะครับคือสัญญาฉบับใหม่ของทางลุคชอเนี่ยมันมีการพูดคุยพร้อมๆกับในรายของแรดฟอร์ดแล้วก็เดวิด เดกานั่นแหละแต่ว่าในรายของลุคชอเนี่ยมันก็เรียบร้อยแล้วตามรายงานจากดีแอตเลติกแต่ขั้นตอนของเดวิด เดกาแล้วก็แรดฟอร์ดเนี่ยยังแบบยังไม่ชัดเจนแล้วกันนะครับก็มีการ confirm ตามนี้ซึ่งก็มีการ confirm ตามนี้นะครับเป็นการยืนยันชัดเจนว่าลุคชอเนี่ยจะอยู่กับแมนยูอีกหลายปีต่อไปหลังจากนี้นะครับ ก็เป็นข่าวดีกันไปนะฮะเรื่องของการต่อสัญญาสำหรับลุคชอนะครับที่สัญญาใกล้ที่จะหมดนะฮะส่วนข้อมูลต่อมาครับเป็นข้อมูลจากดีนโจนนะฮะนักข่าวคนดังนะครับก็ได้มีการแสดงความกังวลหรือว่ามีการวิเคราะห์กันออกมาครับว่าถ้าเกิดโทนเกลเซอร์ยังมีการดึงเวลาอยู่แบบนี้ไม่รีบเร่งเรื่องของการขายสโมสรให้กับกลุ่มทุนที่ให้ความสนใจเนี่ยนะฮะมันอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อตระกูลเกลเซอร์ก็ได้เนื่องจากว่าแฟนบอลเนี่ยก็รอไม่ได้เหมือนกันนะครับแฟนบอลก็พูดกันตามตรงเนี่ยก็คือน่าจะหมดความอดทนแหละแล้วก็คาดกันว่าน่าจะมีการเตรียมที่จะนัดรวมตัวประท้วงกันครั้งใหญ่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดมันอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายก็คือเกลเซอร์ดึงเวลาไปดึงเวลามาไม่ยอมขายสักทีดึงเวลาแบบเรื่อยๆแล้วก็จะขายแล้วแต่พอถึงเวลาก็ยังไม่ขายอีกอารมณ์ก็คือในตอนนี้แหละที่แบบไม่ยอมรีบเร่งพิจารณาข้อเสนอสักทีนะฮะดึงเวลาไปแบบเรื่อยๆดึงเรื่องของข้อเสนอไปแบบเรื่อยๆเพื่อที่จะต้องการเงินมากขึ้นกว่านี้คือสิ่งนี้แฟนผีไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าก่อนหน้านั้นแฟนผีก็โกรธมามากพออยู่แล้วแล้วยิ่งคุณทำแบบนี้อีกนะฮะทำให้แฟนผีก็น่าจะทนไม่ไหวนะครับและที่สำคัญก็คือถ้าเกิดกลับลำไม่ขายสโมสรเนี่ยผมว่าเดือดกว่านี้นะฮะในมุมมองผมด้วยนะเอออันนี้ก็คือประเด็นที่เราพูดกันแบบเยอะมากๆนะครับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของเกี่ยวกับผลประกอบการไตรมาสที่สองของฤดูกาลของแมนยูในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม นะฮะนับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าแมนยูเนี่ยมีหนี้สินรวมกันเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน ล้านปอนด์ได้นะครับถือว่าเยอะมากๆซึ่งสำหรับหนี้สินดังกล่าวของแมนยูเนี่ยแบ่งเป็นสามรายการประกอบด้วยหนี้เงินต้นนะครับ ห้าร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะฮะขณะที่ตัวเลขในช่วงเดียวกันเนี่ยของปีที่แล้วครับอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับส่วนอีกสองรายการเนี่ยก็เป็นเงินกู้จากธนาคารครับ สองร้อยหกจุดสอง ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ยอดค้างชำระค่าตัวนักเตะที่เซ็นสัญญาเข้ามาเสริมทัพอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับรวมสามรายการเนี่ยเป็น เก้าร้อยหกสิบเก้าจุดหก ล้านปอนด์นะครับถือว่าเยอะมากๆขณะที่แมนยูเนี่ยมีกระแสเงินสดหรือเทียบเท่าอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านปอนด์แต่ยอดรวมหนี้สินทั้งหมดเนี่ยก็เกือบถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์ได้นะครับส่วนกำไรของแมนยูเนี่ยในการประกาศรอบนี้มีเพียง หกจุดสาม ล้านปอนด์เท่านั้นครับทำให้รายรับลดลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบเป็นปีรายปีนะฮะแล้วก็บวกกับทั้งสโมสรแมนยูเราเนี่ยไม่ได้แบบมีโควต้า ยู ซี แอล ด้วยในช่วงซีซั่นนี้นะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยรับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเหล่านี้ไม่ไหวแล้วมันอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เกลเซอร์เนี่ยมีการพิจารณาขายสโมสรแล้วก็เป็นการพิจารณาขายในราคาที่สูงด้วย หกพัน ล้านปอนด์ได้นะครับอย่างที่เราได้ยินข่าวกันนั่นแหละนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับก็ล่าสุดบรูโน่เนี่ยก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของแมนยูประจำเดือนมีนาคมมาครอบครองนะฮะจากผลงานทำไปสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในช่วงเดือนมีนาคมนะฮะช่วยทีมเนี่ยผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกแล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนะฮะได้รับไปคะแนนโหวตเนี่ย สี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าแรดฟอร์ดแล้วก็ลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับอ่ะข้อมูลของบรูโน่ประมาณนี้ครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนเป้าหมายแนวรับของแมนยูอย่างอาร์เซลดิซาซี่เนี่ยนะฮะก็มีข้อมูลออกมาจากโจนาธานจอห์นสันกูรูของฝั่งวงการฟุตบอลฝรั่งเศสครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าดิซาซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยศักยภาพนะฮะและสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลนะครับแต่ในจุดๆนี้ที่เจ้าตัวเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมชั้นนำมากมายรวมไปถึงแมนยูเนี่ยถ้าเกิดพูดกันได้ว่าเอาดิซาซี่เนี่ยไปเปรียบเทียบกับวิลเลียมซาลิบาของทางอาร์เซนอลรวมไปถึงโคนาเต้ของทาง Liverpool ยังมีในรายของดาโยอุปาเมกาโนของไบเยิร์นที่เป็นคนในสัญชาติเดียวกันฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะดูเหมือนว่าทางดิซาซี่เนี่ยยังห่างชั้นกันอยู่นะครับคือยังแบบมีข้อสงสัยกันอยู่ในเรื่องของฝีเท้าเก่งไหมเก่งนะฮะเก่งในระดับหนึ่งแต่ว่าการไปอยู่ในทีมใหญ่เนี่ยเขาจะดีพอในการไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะฮะที่แบบเป็นทีมที่บิ๊กบิ๊กทีมในโลกของฟุตบอลนะครับซึ่งตามบทวิเคราะห์เนี่ยเขาก็มองอย่างชัดเจนนะว่ายังไม่สามารถเทียบชั้นกับพวกซาลิบาแล้วก็โคนาเต้ของทาง Liverpool ได้ก็น่าจะต้องพัฒนากันอีกเยอะนะฮะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับบางทีดิซาซี่ย้ายมามันก็อาจจะเก่งเลยก็ได้เหมือนกันนะครับในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดแมนยูดำเนินการจริงๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ